นิดนึงนะคะทุกคน <laughs> ในวัยนี้แล้วค่ะ ในวัยของยีทนะคะ แต่บางคนในวัยของยีทก็คือยัง ที่คลิปที่เราโพสต์ไปนานๆแล้วนะคะก็พยายามไปไล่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 ที่เพื่อที่จะตอบคอมเมนต์เพื่อนในหมดเนาะไม่อยากให้เพื่อนรอเกิดตรงนั้นเนาะก็ไปสำเร็จทุกคนกำลังใจให้เพื่อนมากมาย ในการก้าวไปเด้อเป็นกำลังใจให้น้องชายนะคะ ทุกอย่างนี่ค่ะเป็นกำลังใจเพื่อนนะคะ สิ่งสำคัญกำลังใจจากตรงนี้ล่ะนี่ก็พยายามจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ของตัวเอง การเข้าถึงกับการมีส่วนร่วมก็คือเขาจะมามาด้วยกันเนาะก็จะมาเราเอาพริกแกงตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ ให้เท่าไหร่ก่อนค่อยใช่ไหมคะยิ่งใส่กะทิ ยี่ยอมรับเลยว่าถ้าทำขายสวัสดีทักทายครับผมขอบคุณมากๆเลยนะคะบ่าวชายยกธงมาให้ก็ขอบคุณนะ <laughs> เพราะว่ายี่ก็รู้จักน้องมาตั้งนานแล้วค่ะเฮ้คุณยายสมพรมา <laughs> สวัสดีค่ะคุณยายสมพรชั่วโมงสวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะขอบคุณค่ะคุณยายสมพรขอบคุณที่แวะเข้ามาหายีทนะคะแต่เราอ่าและอีกอย่างก็คือ <laughs> คุณคิดอะไรอยู่ตอนเช้าสายนิดนึงนะคะตื่นสาย <laughs> ตื่นสายถ้าเราตื่นเช้าประมาณตีทำอะไรเห็นพูดเจ้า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 อยู่ค่ะไม่เป็นไรค่ะเปิดเผยค่ะแถวนี้เขารู้หมดแล้วว่ายีททำอะไร <laughs> ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะทุกคนเข้าใจจะแวะเข้าไปทักทายเป็นกำลังใจให้น้องเนาะ ก็พยายามไปให้กำลังใจทุกคนเพราะว่าลงจากนี้ไปก็ ต้องทำกับข้าวนะคะทุกคนก็มีความหวังอยากผ่านกฎผ่านเกณฑ์ตรงนี้นะคะครั้งหนึ่งเราเคยอยู่กับคำว่ารอเพราะว่าคำว่ารอรอ ยังมีจุดเมนนะคะทุกคนก็ตรงนั้นนะคะขอบคุณจ้าเพื่อนขอบคุณค่ะใช่เพราะระบบนำส่งเธอดีเลยนะคะเธอโพสต์อันไหนที่ยิดคอมเมนต์ไปเนี่ยขึ้นหน้าฟีดเลยแล้วค่ะกับเพื่อนๆทุกคนแล้วเนาะกับตรงนี้ก็อยากในเมื่อการก้าวเข้ามารอบนึงอ่ารอบสองรอบสองหนูก็เผื่อใจไว้ด้วยเหมือนกันนะคะขึ้นมาบางทีคือกะกะไม่ถูกนะคะกะไม่ถูกว่าต้องทำแบบนี้ให้ขนาดก็ได้นี้ค่ะได้ความรู้กับน้องพยายามไปดูดูตรงนั้นว่าน้องเขาทำแบบไหน ใจเยอะหน่อยก็ก็รู้สึกว่าตัวเองจะบางทีเพื่อนก็มาชมย้อนหลังให้ค่ะชมย้อนหลังจนแบบอ่าเราชมย้อนหลังจนจบชั่วโมงค่ะก็ระบบให้รอสองอาทิตย์ก็รอสองอาทิตย์ค่ะวันนี้น้องเพิ่งลงเวรกับกำลังอาบน้ำค่ะใช่ไหมคะ <laughs> เปิดบ้านใช่ไหมคะวันนี้เปิดเวลาแค่นั้นก็ช่วงสองเวลาสามชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงนี่แหละค่ะบางวันก็จะเป็นสี่ชั่วโมงนะคะเวลาก็ขึ้นเร็วถ่าย สวัสดีทักทายครับผมขอบคุณมากๆเลยนะคะบ่าวชายยกธงมาให้ก็ขอบคุณนะ <laughs> เพราะว่ายี่ก็รู้จักน้องมาตั้งนานแล้วค่ะให้ก็ไม่เห็นนะคะก็ตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะเข้าไปดูอีกทีหนึ่งเด้อน้องชายเป็นกำลังใจค่ะเดินทางปลอดภัยทำงานก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานกฎผ่านเกณฑ์ตรงนี้ก็อายุก็สามารถที่จะเห็นอะไรดีๆของตัวเองเหมือนกันนะคะทุกคนพูดอะไรไปก็เป็นกำลังใจให้น้องเหมือนกันเนาะก้าวไปให้ประสบผลสำเร็จอย่างที่สั่งให้ก็ไม่เห็นนะคะก็ตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะเข้าไปดูอีกทีหนึ่งเด้อน้องชายเป็นกำลังใจค่ะเดินทางปลอดภัยทำงานก็ขอให้มีความสุขกับการทำขอบคุณค่ะคุณยายมักกินนี้ก็ไม่ได้เข้าไปในไลฟ์สดคุณยายมักกินก็ไปชมคลิปเนาะชมคลิปชมอะไรให้ให้กันแล้วกันไปค่ะเพราะว่าบางทีนะคะทุกคน ไปวันนี้เราไม่เห็นเพื่อนบางทีเราเข้าไปที่ story ไม่ใช่ว่าเราจะเห็นทุกคนนะ คือยิดรู้อุ้ยน้องคนนี้ขึ้นเวลานี้นะคะทุกคนอะไรทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ของตัวเองนะคะหน้าที่ของทุกคนก็คือแตกต่างกันเหมือนกับคุณยายมักกินบอกนี่ก็ฟังคุณยายมักกินจนจบคือฟังทุกอย่างค่ะเช้ามาเราก็ต้อง คือยิดจะทำกับข้าวแบบบ้านๆเนาะกับบ้านๆเราน้ำพริกอะไรประมาณนี้แล้วก็ผักนะคะทุกคนขอบคุณกำลังใจนะคะที่มารับฟังยิดครีเอเตอร์ของเราแล้วสำหรับยิดคิดนะถึงจะได้นิดได้หน่อยเราก็ถือว่าเราทำได้แล้วกับตรงนั้นนะคะทุกคนนะยิดคิดว่าแบบนั้นสำหรับยิดนะคะ ความตั้งใจที่ค่ะสวัสดีค่ะน้องน้องอลิสาก็เป็น เป็นเชฟนะคะทุกคนขอบคุณนะคะน้องสาวที่แวะเข้ามาทักทายทักทายได้ก็ทักทายค่ะทักทายไม่ได้ก็ระบบก็จะเปิดค่าการมองเห็นให้เราอาจจะน้อยลงนะด้วยแต่ระบบก็ให้เพื่อนมาให้เพื่อนไลฟ์สดมายิก็รีบไปนะให้มาหน้าฟีดใหญ่หน้าฟีดเล็กเมื่อเช้าก็ยิไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์เลยค่ะวันนี้ยิทำงานบ้านค่ะน้องจิรพรขัดห้องน้ำทั้งสองห้องข้างบนและก็ตรงนี้อีกค่ะ ทำงานบ้านค่ะก็อาจจะมีเวลาหาเพื่อนได้นิดอาจจะมีอยู่กับอ่ามีอาจจะมีสองเครื่องเครื่องนึงเขาอาจจะดูดูไปด้วยแล้วเขาก็มีเพื่อนอ่าขึ้นมาแล้วเขาก็คอมเมนต์กับเพื่อนพูดกับเพื่อนไป ไม่น้องชาย <laughs> เราอยู่กับคำว่ารอเนาะครั้งหนึ่งแล้วก็อยู่กับคำว่ารอมาแล้วค่ะครั้งนี้ก็อยู่กับคำว่ารอรอระบบนะคะอัตโนมัติไปที่ story ระบบเขาก็ให้ทำเหมือนกันเขาจะมาที่ dashboard ให้เราไปทำอะไรสวยงามตรงนั้นแล้วเขาก็จะอัตโนมัติให้เราไปที่ story เปิดค่า คุณยายสมพรก็ยากยากอยู่กับน้องวัวน้องควายนะคะทุกคนอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติอย่างนั้นก็มีเพื่อนที่เราเห็นนะคะสวัสดีค่ะนารินทร์สุราชสวัสดีค่ะคุณเพื่อนสวัสดีค่ะขอตัวก่อนนะคะเพื่อนหิวข้าวเช้ายังไม่ได้กินข้าวได้เลยค่ะไปเลยค่ะจันทการขอบคุณมากๆก็ต้องรอเราอยู่ข้างหน้ายิดเชื่อนะคะเหมือนกับยิดอ่ะไม่ได้หยุดก้าวเราไม่ได้หยุดก้าวเนาะน้องชายเราก้าวทุกวันเหมือนน้องชายก็ก้าวทุกวันส่งคลิปสม่ำเพิ่มเวลานาทีอยู่ตรงนั้นเลยค่ะก็รู้จักกันน้องที่ระบบให้รู้จักกันเหมือนคุณยายเลยค่ะ คำพูดนี้ก็คือจะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะทุกคนเราสนิทสนมอ่าอย่าอี speed อ่าสองสามชั่วโมงนะคะทุกคนเสียงจะไม่ค่อยนั่นเลยค่ะตอนนี้ก็โอเคถึงรู้สึกว่าตัวเองพูดชั่วโมงนึงเพื่อนนะคะเพื่อให้ระบบเปิดค่าการมองเห็นให้ตัวเองเนาะอ่าตรงนี้ก็มายืนยันตัวตัวตนทุกๆวันค่ะ ไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร คือเราก็เผื่อใจไว้ค่ะทุกคน <laughs> เผื่อใจในสิ่งที่เราทำแต่เรามีความหวังไหมมีความหวังทุกคนค่ะเราต้องอยากละเมียรัตนบุตรสวัสดีจ้าพี่จงจิตสวัสดีค่ะละเมียด เมื่อเช้าก็ไม่ได้เข้าไปหาน้องด้วยเนาะไม่เป็นไรค่ะยังไงก็จะไปชมย้อนหลังให้น้องแล้วกันเนาะ คุณเจเจมก็ขอให้ประสบผลสำเร็จอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้นะคะอันนี้เนาะเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณนะคะท่านคะเราอาจจะไม่ได้ไปเวลาที่เพื่อนขึ้นไลฟ์สด เราก็ไปชมคลิปให้เพื่อนไปชมย้อนหลังให้เพื่อนก็เหมือนเพื่อนมาชมย้อนหลังให้ยีนะคะนี่ก็ดีต่อระบบให้รอสองอาทิตย์ค่ะก็รอนะคะเราก็รอเนาะรอในสิ่งที่เราจะมีความสุขทุกวันนี้ก็มีความสุขนะคะกำลังใจขอบคุณนะคะคุณพิธานให้ดาวด้วยขอบจับไม้จับมือกันไปให้ประสบผลสำเร็จอย่างที่เรตั้งใจไว้นะคะทุกคนคือนี่ก้าวเข้ามาตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะเพื่อนประสบผลสำเร็จไปแล้วก็ อาบน้ำด้วยค่ะคุณพี่ค่ะคุณพี่ทานอาบน้ำค่ะคุณพี่ชาชาค่ะอาบน้ำขอบคุณนะคะน้องจิรพรไม่เป็นไรเด้อค่ะน้องพักได้เพราะว่าหายไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนะเพื่อนของเราเพื่อนเก่าเราก็ยังฮักแพงเหมือนเดิมเพื่อนไม่ได้มาหาก็อย่าเพิ่งไปน้อยไปน้อยใจเพื่อนๆอย่าไปน้อยเพื่อนเพราะว่าอีททำอะไรเห็นพูดเจ้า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 อยู่ค่ะไม่เป็นไรค่ะเปิดเผยค่ะแถวนี้เขารู้หมดแล้วว่าอีททำอะไร <laughs> ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะทุกคนเข้าใจที่ตัวเองตั้งใจไว้นะคะสวัสดีค่ะมารับขอบคุณค่ะคุณป้านางคุณป้านางทักทายคุณยายมากินสวัสดีค่ะน้องอลิสาคิดเช่นก็สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะน้องสาวเพื่อนทุกคนค่ะวัชรินก็เข้าใจค่ะวัชรินวัชรินทำงานไม่เป็นไรเด้อเข้าใจเพื่อนค่ะ เข้าใจเพื่อนเหมือนเดิมก็พยายามยินนะคะคือบางคนแต่ว่าสำหรับคุณยายมักกินน่าจะเก่งเก่งกับการทำกับข้าวแบบเป็นเป็นกับข้าวแบบไทยๆนะคะคุณยายเลขาก็เก่งค่ะกับข้าวแบบไทยๆเนาะ นิดนึงนะคะทุกคน <laughs> ในวัยนี้แล้วค่ะในวัยของยิดนะคะแต่บางคนในวัยของยิดก็คือยัง อ่าค่ะเพราะว่ายิดก็ก็เปิดเผยนะคะยิดก็ออกไปพูดคุยหน้าบ้านอะไรก็พูดเนาะ ก็เขาก็เห็นแรกๆเขาก็คงเขาก็ถามเหมือนกันนะคะแรกๆเขาก็ตั้งแต่คุณพี่ยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะตอนนี้คุณพี่ก็ผ่านแล้วก็มาดูแลน้องสาวคนนี้ <laughs> ขอบคุณกำลังใจค่ะ ยิดจะอยู่นานค่ะทุกคนเพราะยิดได้ความรู้เพื่อนนี้ก็อยู่นี่ด้วยค่ะเพื่อนอารีก็อยู่ด้วยแล้วก็เพื่อนก็ยิดก็อยู่ตรงนั้นหลายคนเม้นได้ก็คอมเมนต์คอมเมนต์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณกำลังใจที่เพื่อนมารับฟังทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้กัน คือตรงนี้ระบบเขาต้องการให้เรา happy มีความสุขจะไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็คือสามเดือนผ่านสองเดือนผ่านนะคะทุกคน แต่ยี่ก็คือจะเป็นแบบนี้แม้แต่การทำงานก็ยี่ขอบคุณกำลังใจนี่ค่ะสำคัญคือเราอยู่ตรงนี้แล้วมีความสุขได้คือทุกคนในรอบข้างเราต้องเข้าใจเราว่าเราทำอะไรอยู่ตรงหน้าฟีดเล็กและหน้าฟีดใหญ่ของเราด้วยค่ะดูตรงนั้นด้วยแล้วก็มาดูตรงนี้วนไปวนมาอยู่อย่างนี้ค่ะช่วงเช้าก็ยอมรับค่ะทุกคนว่ายีก็ไม่มีเวลาได้ไปหาเพื่อนเช้าๆ <laughs> โพสต์ไปนะคะคุณยายมากๆเลยค่ะ คุณไปทานให้ดาวก็คุณไปทานก็จับไม้จับมือยีมาเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็ไม่ห่างถ้าวันไหนเห็นคุณนะคะอ่าไม่ค่อยได้ทักทายเพื่อนๆเมื่อเช้าโพสต์คลิปออกไปก็ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆคลิปยาวก็เพิ่งมาลงเดี๋ยวน้องแต่งตัว ได้แล้วค่ะน้องก็พักก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงประมาณพอเราว่างเราก็อยู่แต่กับเพื่อนๆนะคะทุกคนแล้วก็อาจจะฟังข่าวสาร ข่าวสารบ้านเมืองบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็เวลาส่วนมากก็คือนี่แหละค่ะ <laughs> คุณยายเลขาเชียร์อิ๋วสวัสดีค่ะยีสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะคุณยายเลขาคิดฮอตฮอตกอดกอดนะคะเป็นกำลังใจทุกคนนะคะคุณยายเบาใจก็เพิ่มเวลานาทีอยู่ค่ะเพื่อนๆคือเราต้องมีความ ที่รักที่ชอบตรงนี้เป็น creator ของเราใช่ไหมคะตื่นเช้ามาปุ๊บเราก็อันดับแรกเราก็เข้าไปดูในบ้านของเราก่อนนะคะก็ยังเห็นตรงนั้นก็เห็นเราก็เอาออกไปนะคะทุกคนนี่ก็คือต้องให้ตรงนะคะนี่ก็ไปหาคุณพี่คุณพี่ทานก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วค่ะทุกคนเป็น creator แล้วค่ะกับตรงนี้เนาะเป็น creator เรียบร้อยไปแล้วเป็นกำลังใจให้กัน กำลังใจแล้วก็ คือยึดทำตรงนี้ได้ก็คือ happy มีความสุขมากๆทุกวันคือ อ่าคนในบ้านเราสำคัญเลยค่ะทุกคนคนไหมบางทีเราโพสต์ไปตรงนี้นะคะมันก็อ่าโพสต์ภาพของเราคุณคิดอะไรอยู่เนาะถึงโพสต์ไปบางทีเนี่ยเป็นภาพที่เราโพสต์ไปปุ๊บบางทีเขาก็จะเป็นแค่นั้นเองใช่ไหมคะทุกคนแต่ละวันสตอรี่เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะอุ้ยเช้ามาฉันดูแล้วนะอนลินอ่าฉันดูสวยงามแล้วนะผมจะได้ก้าวเข้ามาตรงนี้เล่นได้เร็วขึ้นคือเพื่อนเนี่ยยี่ก็อยู่แบบนี้กับระบบ Facebook ใช่ไหมนี่ค่ะเพื่อนก็เข้ามาทักทายทักทายคอมเมนต์สองคอมเมนต์ เพื่อนนะคะไม่มีเวลามาในการขึ้นไลฟ์สดยี่เข้าใจเพื่อนทุกคนยี่ก็บอกอยู่ว่าถ้าเห็นก็มาไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะคะอ่าเพราะว่าอย่างที่มาหลังบ้านทุกวันอยู่แล้วขอบคุณมากๆค่ะเดินทางปลอดภัยคุณยาสมพรคุณจารุวัฒน์เท่าสารสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องนะคะส, สวัสดีค่ะคุณจารุวัฒน์คุณสุทินสวัสดีค่ะคุณสุ